วัสดุและอุปกรณ์ ปอดหมู เครื่องมือผ่าตัด ถุงมือ ที่สูบลม บีกเกอร์ สายยาง เนื่องจากปอดของเรามีหลอดอาหารติดอยู่กับหลอดลม เราจึงทำการตัดหลอดอาหารออก เพื่อให้ง่ายต่อการตัดหลอดลม และดูลักษณะภายในของหลอดอาหาร ตัดนำหลอดอาหารออกมา แล้วตัดผ่ากลางเพื่อดูลักษณะภายในของหลอดอาหาร
แล้วมันน่าจะหล่นออกมา ต้องตัดกระดูกมันออกไหม
นี่คือกล่องเสียง หลอดอาหาร และท่อลม แล้วเรายังมีหลอดเลือดต่างๆ ที่เกี่ยวกับการทำงานของหัวใจ ทำการตัดออกให้หมดเหมือนกับหลอดอาหาร เพื่อให้ง่ายต่อการทำงาน ท่อลมประกอบด้วยกระดูกอ่อนเรียงตัวต่อกัน
แล้วก็เอา
และมีเนื้อเยื่อยึดให้ประกอบกันเป็นท่อ เราจึงตัดแบ่งท่อลมบริเวณร่องส่วนนิ่มตามแนวยาว เพื่อดูลักษณะของกระดูกอ่อน
เฮ้ยคุณตาพูดว่าแบบเออหมอรีบหน่อยนะคะเดี๋ยวคนไข้จะตายแล้ว
เมื่อตัดแบ่งออกมาแล้วจะเห็นได้ว่า กระดูกอ่อนมีลักษณะเป็นรูปตัวซี
ยัดไดโบเอาข้างไหนเพื่อน
จากท่อลมจะมีการแตกแขนงเป็นหลอดลม เข้าสู่ปอดซ้ายและปอดขวา ทดสอบการพองตัวของปอด โดยเริ่มจากหนึ่งข้างก่อน เพื่อดูความแตกต่างของข้างที่พองตัวกับไม่พองตัว สอดสายยางเข้าไปที่หลอดลมข้างใดข้างหนึ่ง แล้วสูบลมเข้าไปด้วยที่สูบลม ต่อไปเป็นการสูบลมเข้าพร้อมกันทั้งสองข้าง ให้สูบลมเข้าไปจนปอดพองตัวอย่างเต็มที่ เป็นการจำลองการหายใจเข้า และการหายใจออก ต่อไปเป็นการผ่าปอดเพื่อดูโครงสร้างภายใน ใช้กรรไกรตัดท่อลมบริเวณเนื้อเยื่อตามแนวยาว ตัดจนถึงหลอดลม โดยผ่าลงไปตามการแตกแขนงของหลอดลม ผ่าเนื้อปอดเพื่อสังเกตการแตกแขนงของหลอดลม ซึ่งหลอดลมจะแตกแขนงเล็กลงเรื่อยๆ เป็นหลอดลมฝอย แล้วที่ส่วนปลายของหลอดลมฝอยจะมีถุงลม ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แล้วเราจะสังเกตได้ว่าหลอดลมมีการแตกแขนงออกเป็นเหมือนรากไม้ ถัดไปตัดชิ้นเนื้อปอด และตัดชิ้นเนื้อลาย ตัดให้ทั้งสองชิ้นมีขนาดเท่ากัน เพื่อนำมาทดสอบการลอยตัวในน้ำ
ปอดมันใหญ่ข้าง
ไม่เท่ากันตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะ ก็ได้ว่าเม็ดนึง
เย้
อันนี้ก็คุกกี้หายใจ